นี้เช้าเช้าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนนี้จำกันได้ไหมเอ่ยครับนี่แหละครับนะครับคุณพี่อนงศรีแกประโคนแห่งตรูธมนะครับสถานที่ท่องเที่ยวตรูธมวันนี้ผมเองก็มีโอกาสนะครับหลังจากไปส่งลูกสาวนะครับให้ไปสอบเข้าม สี่ ก็ มาท่องเที่ยวมาทานอาหารที่ตรูธมก็เดินมาชมบรรยากาศด้านหลัง ที่ท่านพยายามที่จะ นำคำว่าสิ่งแวดล้อมนะครับเข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เพราะฉะนั้นมาที่นี่นะครับชิมช็อปแล้วท่านยังมาชม มาสูดอากาศบริสุทธิ์ท่านดูนะครับ นี่คือแผนที่ท่านได้วางไว้ตอนนี้ปลูกเรียกว่าต้นไม้รุ่นที่สองก็คือต้นยางนา เห็นไหมนะครับท่านปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ นะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันจะเติบโตมาแทนต้น ตะกูยักษ์นะครับซึ่งตะกูยักษ์นี่นะครับท่านก็ปลูก มานานแล้วในยุคที่นะครับรัฐมนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อสมัครสุนทรเวชสนับสนุนต้นไม้ตะกูยักษ์ครับท่านก็เอามาปลูกไม่คิดว่าเมื่อปลูกแล้วมันจะ กลายมาเป็นนะครับ เขาเรียกว่ากลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับที่ท่านตั้งขึ้นนะครับท่านมาดูนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศด้านหลังตรูธม ที่มีการเปิด นะครับใน โครงการท่องเที่ยวนะครับโอท็อปนวัตวิถีของบ้านตะแบกก็จะอยู่ที่ด้านหลังตรูธมในยุคนั้น แต่ตอนนี้นะครับตรูธมก็ได้มาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับที่ให้พี่น้องได้มาชิมนะครับมาช็อปมา ชมนะครับ เยอะแยะเลยท่านก็คงจะเคยได้ยินนะครับไม่ว่าจะเป็นชาบูตรูธม นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสาะกราวหรือ ห้างกลางทุ่งนาก็ว่าไปนะครับซึ่งมันมีคำหลายๆคำที่จำกัดความ คำว่าตรูธมอย่างนี้แต่ที่สำคัญครับท่านครับตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่เรียกว่านะครับในอนาคตนะครับก็จะ เป็นการท่องเที่ยวเชิง โคกน้องนาโมเดลก็ว่าไปนะครับ นะตรงนี้นะครับก็จะพาท่านมาดูนะครับ แล้วท่านมาดูจุดนี้นะครับท่านคงจะจำได้นะครับว่าจุดนี้ ตรูธมก็คือคุณอนงศรีก็มาทำเป็นเรือนหลังแรกในการที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับแต่ตอนนี้นะครับบริเวณตรงนี้ นะครับคุณอนงศรีแกประโคนทั้งคุณพี่ปราณีแกประโคนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะกันบริเวณตรงนี้นะครับให้เป็นที่ของ ชุมชนมอบให้ชุมชนบ้านตะแบกหรือที่สาธารณะ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับนะครับ เราได้อะไรจากสังคมเราก็คืนสังคมเท่านั้นเองครับเพราะคนเราตายไปเอาอะไรไปไม่ได้แล้วครับคุณอนงศรีก็ได้มอบตรงนี้เพื่อให้มันเชื่อมต่อกับที่สาธารณะ แห่งนี้นะครับตรงนี้นะครับท่านลองดูนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้แต่ก่อนก็มันเป็นหนองน้ำต่างๆนะครับที่เป็นแหล่งนะครับตอนนี้เราได้รับการถมจากโครงการขุดลอก นะครับขุดลอกลำห้วยระเวียที่ได้รับงบจากชลประทาน นะครับซึ่งเราก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้รับ งบมาพัฒนาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับท่านเอ้ยนะครับนี่ท่านคงจะเคยได้มาถ่ายภาพตอนนี้ ตรงนี้เราจะนะครับโดยพี่อนงศรีหรือตรูธมนี่กำลังจะมอบ นะครับให้เป็นการ สร้างประโยชน์ในชุมชนสร้างรายได้สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแลนด์มาร์คต่างๆมากมาย ท่านคอยติดตามก็แล้วกันในตอนต่อไปนะครับ ท่านครับตรงนี้แต่ก่อนนะครับภาษาเขมรเขาไดกำเปรบัดไดก็คือแก้มลิงตามธรรมชาติที่ไม่มีใครมาขุดหรอกครับมันเป็นแก้มลิงคุ้งน้ำที่ลำห้วยนี้นะครับชื่อลำห้วยตะแบกเนี่ยนะครับหรือห้วยระเวีย นะครับเนี่ยถ้าตาม เนี่ยตรงนี้กำเปรแปลว่าผ้าแพรมีต้นไทรนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ตรงนี้แหละนี่ที่ท่านเห็นนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ อาจจะมีผู้ที่เอาผ้าแพรมาผูกเพราะเคยมีช้างนะครับที่ข้ามมาและข้ามไปไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้นะครับก็เลยเอาผ้าแพรมาผูกเลยชมอทะกำเปรบาดไดกำเปร เนี่ยตรงนี้คือจุดที่เราเปิดโอท็อปนวัตวิถีในยุคนั้นนายอำเภอเสถียรสารสิทธิ์นะครับท่านเป็นนายอำเภอก็พยายามจะผลักดันต้นน้ำแห่งนี้ที่เรียกว่า บ้านตะแบกนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะครับของ โครงการนะครับทีนี้นะครับนี่ตรงนี้แหละพอด้านหลังก็เลยกลายเป็นตรูธมที่พี่อนงศรีซึ่งท่านมีหัว เรียกว่านะครับการพัฒนานะครับท่านก็ทำ นะครับ ที่ของท่านให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ท่านกำลังจะมาพัฒนาให้ตรงนี้ซึ่งอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นที่สาธารณประโยชน์เนี่ย นะครับให้ชุมชนร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับท่านครับนะครับ ผมจะพาท่านมาอัปเดตต้นไม้นะครับท่านดูนะครับนี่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 ต้นไม้เหล่านี้นะครับก็เกิดในคราวเดียวกันกับโครงการโอท็อปนวัตวิถีบ้านตะแบกที่ เรามีการพัฒนาเพราะเราคิดร่วมกันว่า นะครับน้องลำน้ำแห่งนี้นะครับมันก็จะมีชายฝั่งสองฝั่งเนี่ยนะครับ เราก็คิดโครงการว่าชายฝั่งปลอดยูคาปลูกยางนาริมน้ำก็เลยเกิดโครงการนี้โดยการ นะครับร่วมมือของอำเภอพระพลาชัยเทศบาลตำบลจันดุมและก็พี่น้องนะครับบ้านตะแบกเราที่มีพื้นที่ติด ลำห้วยก็ นะครับมาช่วยกันดูแลรักษาเห็นไหมครับต้นยางนาในระยะเวลานะครับสี่ปีครับนี่เพราะต้องปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เรามีโครงการ โอท็อปนวัตวิถีนะครับผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมผลักดันโครงการนี้นำเสนอต่อท่าน นายอำเภอพระพลาชัยในยุคนั้นนะครับคือนายอำเภอเสถียรสารสิทธิ์ก็ได้รับการขานรับ จากท่านนะครับและก็ท่านนายกไทยพิรมนาคก็เห็นชอบนะครับของเทศบาลตำบลจันดุมในการที่จะมาพัฒนาตรงนี้นะครับ เนี่ยโรงเรือนเก่าๆเหล่านี้ก็คือโรงเรือนที่เราสร้างในยุคนั้นนะครับในยุคของการเปิดโอทอปนวัตวิถีก็ยังเป็นโรงเรือนอยู่ นะครับซึ่งตรงนี้มันจะเชื่อมต่อนะครับ ไปทางนะครับ ไดสมัชนะครับนี่ไดสมัชก็คือ แก้มลิงเช่นกันนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับท่านก็มาดูกันแล้วกัน ดูต้นไม้ในยุคนั้นที่ปลูกก็โตแล้วนะครับนี่เห็นไหมต้นสักก็มี ท่านจะมาดูที่ตรงนี้นะครับนี่คือไดสมัย นะครับเป็นสถานที่ที่สมัยก่อนนั้นนะครับตรงนี้ก็คือห้วยลำห้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับก็เป็น ฝั่งของบ้านห้วยอุดมนั่นเองนะครับแล้วก็มีลำห้วยกั้นผมเองในสมัยเด็กๆก็จะเลี้ยงควายก็จะ มาเล่นน้ำตรงนี้ซึ่งเพราะควายนะครับตรงนี้มันเป็นแก้มลิงแต่ตอนนี้ ก็ได้รับงบประมาณนะครับจากการส่งเสริมสนับสนุนของ กรมชลประทานโดยชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์เราเองก็มีส่วนในการผลักดันเช่นกันนะครับเพื่อให้ได้งบประมาณในบริเวณตรงนี้สี่โครงการนะครับซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการประมาณห้าสิบล้านบาทนะครับนี่ก็ ตรงนี้เป็นเพียงโครงการหนึ่งนะครับในลุ่มน้ำ ตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยโครงการอาคารพร่ำน้ำบ้านหนองครามอาคารพร่ำน้ำบ้านห้วยอุดมมาถึง การขุดลอกนะครับไดสมัยและขุดลอก เละจะแกนะครับทางนู้นอีกนะตรงนี้นะครับจะเล่าให้ท่านฟังเห็นไหมครับพาท่านได้เห็นอีกเลยว่าต้นไม้เหล่านี้เห็นไหมครับตรงนี้เป็นที่ของนะครับเชื่อมต่อกับที่ของพันตำรวจโทบำรุงจำนงประโคน ซึ่งท่านก็กำลังจะเกษียณในปีนี้ท่านก็ดูแลต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณ หัวไร่ปลายนาท่านให้เติบโตจากโครงการที่เราปลูก ในตอนนั้นแต่ท่านเป็นคนดูแลก็เลยเกิด เห็นไหมครับโตแล้วโตแล้วนะครับเห็นไหมครับท่าน ชายฝั่งปลอดยูคาปลูกยางนาริมน้ำนะครับนี่คือสิ่งที่นะครับเราให้ท่านได้เห็นนะครับ ที่เป็นความภูมิใจอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ด้วยความผูกพันกับลำน้ำแห่งนี้นะครับที่ตัวผมเองนะครับก็อยู่ที่บ้านตะแบกเป็นบ้านเกิด ของตัวเองเนี่ยนะครับ เมื่อเราได้มี ส่วนร่วมแห่ง หนึ่งพลังที่มาร่วมกับพี่น้องเราหรือมาร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็เกิดอย่างนี้ก็มีความภูมิใจ ผมได้ประพันธ์บทเพลงไว้นะครับหนึ่งบทเพลง ที่เกี่ยวข้องกับลำน้ำแห่งนี้นะครับ อ่านะเพราะฉะนั้นก็ลอง อามาฟังดูนะครับชื่อตาเตียวรำลึกเนี่ยนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่าที่แห่งนี้ นะครับ มันคือต้นน้ำนะครับต้นทางของ อ่าลุ่มลำตาเตียวนะครับ ตำนานหลักหินถิ่นมโหรีมีผ้าไหมงามลุ่มลำตาเตียว นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะ นำท่านมาสู่บทเพลง นะครับที่กระผมเองได้ แต่งไว้แล้วก็ยังไม่ได้ทำทำนองดนตรีนะครับแต่ว่าก็ก็มาฟังดูกันแล้วกันเป็นการรำลึกถึงความหลังที่เราเคยผูกพันกับลำน้ำแห่งนี้นะครับ นั่งมองท้องนาแล้วยิ่งพาให้ใจสุขสันต์ เฝ้าคิดถึงบ้านท้องทุ่งนาแห่งลำตาเตียว ต้นตราดยางนา เห็ดป่าทั้งดอกกระเจียวเคยแจวเรือเที่ยวหากินที่นี้เพลินใจ ลมแรงไอหนาวโชยกลิ่นข้าวหอมมาไกล บ้านเราสดใส มีต้นทุนชีวิตลำน้ำวิถีพอเพียงร้อยเรียงมาเป็นตำนาน มาร่วมขับขานบ้านฉันลุ่มน้ำตาเตียว เมื่อยามฝนพรำ จิตใจชุ่มฉ่ำจริงหนอ ชีวิตเกิดก่อ นาข้าวเกษตรสีเขียว เจ้าทุยในคอก ระริกระรีเลยเชียว ตั้งใจเด็ดเดี่ยวไทยคราดปักดำทั้งวัน มีน้ำเต็มห้วย ปลาเป็นสายวายทั่วน้ำหลายพันล้นหลาม เรือพายมีไว้ที่นี่ ใส่เบ็ดใส่มอง หวานแหเต็มของทุกที ชายฝั่งก็มี ป่าไม้สุมทุมสมบูรณ์ เมื่อยามหน้าแล้ง ดินแตกระแหงร้อนจ้า บ้านเรานั้นนา ลำห้วยช่วยคลายให้เย็น วัวควายได้น้ำเด็กเลี้ยงควายกระโดดน้ำเล่น พอตกยามเย็น วัวควายเรียงรายกลับเรือน วันนี้ตาเตียว จะมีชีวิตอีกครั้ง ต้นน้ำกลางน้ำ ปลายน้ำร่วมใจขับเคลื่อน โอท็อปนวัดวิถี ขอเชิญทุกท่านมาเยือน ทุกวันทุกเดือนเยือนบ้านฉันลุ่มน้ำตาเตียว ลุ่มน้ำตาเตียว เอกลักษณ์ของพระพลาชัย ถิ่นปลาขาวใหญ่ผ้าไหมงามตำนานหลักหิน มโหรีบรรเลงแสนสุขใจเมื่อยามได้ยิน เชิญมาเยือนถิ่นเที่ยวบ้านฉันลุ่มน้ำตาเตียวนี่คือบทเพลงตาเตียวรำลึกที่ผมเองได้ประพันธ์ไว้นะครับจากบทกวีนะครับแล้วก็ดัดแปลงนะครับบทเป็นบทกวีของ คุณครูสุรชัยผาไทสงฆ์เพื่อนผมเองผมเอามาแปลง มาดัดเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวนะฮะตรงนี้ก็ให้ท่านได้เห็นนะครับ ก็ดีใจครับได้มาเห็นความ เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นใครที่เคยคิดต่อต้านนะครับท่านคิดใหม่เถอะ สิ่งเหล่านี้คือการนำความเจริญเข้ามาสู่ชุมชนเราเราก็มาเก็บเกี่ยวเอานะครับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น จากที่มีคนเข้ามาบ้านเรานะครับอย่าเราอย่าได้อิจฉาใครเลยนะครับเรามาช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อลูกเพื่อหลานเราตายไปเอาสมบัติไปไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะครับในการ ทำให้มันมีความยั่งยืนความยั่งยืนก็คือความสามัคคีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเองทวีทองนัดนะครับเสียงเล็กๆนะครับจากผู้ที่เคยเกิดที่นี่ก็มีความดีใจภูมิใจที่ได้ นะครับเห็นโครงการที่เราเองก็มีส่วนร่วมในการผลักดันผมจำได้ทุกบรรยากาศนะครับในวันที่เชิญชวนประธาน นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์มานะครับมีท่านกำนันนุสรณ์สนศรี นะครับมีท่านร้อยเอกนะครับศิริศักดิ์ปักกาสารร้อยเอกสมยศเสงี่ยมศักดิ์ซึ่งตอนนั้นท่านยศร้อยโทซึ่งท่านก็ทำหน้าที่เป็นสัสดีในอำเภอพระประชัยเป็นผู้ประสานงาน นะครับเรียกว่าชุดประสานงานพื้นที่นะครับชปพื้นที่ร่วมกับนะครับคุณอนงศรีแก่ประโคนผู้ใหญ่การเวกเพชรวิเศษที่สำคัญคือนายอำเภอเสถียรสารสิทธิ์ครับในการที่จะชงงบประมาณหรือเสนองบประมาณ เข้าไปนะครับจนได้รับการขุดลอกที่เห็นณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พาท่านมาอัปเดตมาเห็นผมเองก็ไม่เคยได้มาเห็น มาให้เห็นถึงสภาพที่เราอยากจะสร้างลำน้ำแห่งนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งครับ ลุ่มน้ำตาเตียวนะครับซึ่งคำขวัญของบ้านตะเบกเราตะเบกปลาชุม ลุ่มน้ำสองภาษา เริงร่าสวนเกษตร รสเด็ดอาหารพื้นเมือง ลือเรื่องเสื้อยืดสกราวนะครับ ก็ขอสวัสดีครับนะครับ รวมเรื่องราวบ้านโบราณนะครับอ่าลืมไปนะครับ ตะแบกปลาชุมลุ่มน้ำสองภาษา เรื่องราชสวนเกษตรรสเด็ดอาหารพื้นเมือง หรือเรื่องเสื้อยืดสกราวและรวมเรื่องราวบ้านโบราณอ่ะขอขอพูดถึงนะครับคำขวัญบ้านตะแบกของเราอ่ะตรงนี้ก็คือมือเสม็ดนะครับได้สมัยบัตรโอ้นี่นะครับอ๋อก็วันนี้ก็สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับ